เรียบร้อยโดน อยู่ครับมา อุ้ยนี่ไงประกันใกล้ๆโอ้ย โดนตัวที่สอง โอ้ยนี่ไงโดนใหญ่ครับตัวนี้โอ้ยหลุด โอ้ย เรียบร้อยอยู่ไหม อยู่ครับอยู่ตัวนี้อยู่ ใหญ่ด้วยตัวนี้ นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มากัดปลายคันพอดี อุ้ยตัวที่ห้า โอ้ โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้ก็ ออกมาตกปลาเช่นเคยครับวันนี้ขี่รถผ่านนะฮะ เจอหมายน้ำไหลครับวันนี้ เจอหมายน้ำไหลครับน่าจะพอมีกระสูบหรือเปล่านะฮะแต่หมายสวยมากนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะฮะก็ เตรียมตัว ลงไปหมายกัน ขอเตรียมตัวสักครู่นะครับ เราก็ลงไปดูหมายกันวันนี้ เป็นหมายน้ำไหลครับน่าจะมีกระสูบหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันแต่หมายสวยมากครับ นี่ครับหมาย เป็นหมายน้ำไหลนะครับ เป็นหมาย น้ำไหล สวยเลยทีเดียว เสียงน้ำดังมากไม่รู้จะได้ยินเสียงพูดหรือเปล่านะฮะ หมายสวยมาก โอเค น่าจะมีกระสูบนะครับในความคิดผมนะขี่รถผ่านพอดีวันนี้ก็ตั้งใจจะมาตกปลาช่อนนะครับผมแต่มาเจอหมายแบบนี้ก็ เอาสักหน่อยครับ นะลองดูก่อน โอเค เดี๋ยวไป ลองติดตามพร้อมกันครับวันนี้ว่า มันจะเป็นจริงอย่างที่เราคิดไหมนะฮะว่ามันมีกระสูบนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ ช่วงเย็นๆละ ไปครับ โอ้ เรียบร้อยโดน อยู่ครับมา โอ้ กระสูบใหญ่ครับกระสูบใหญ่ครับยังไง มาแล้วตัวแรก เฮียเซียวกระสูบน้ำไหล yes เจอจนได้ ไซส์ใหญ่ด้วยครับนี่ ว้าว yes เจอจนได้กระสูบน้ำไหล นี่ครับ ไซส์ใหญ่ด้วยตัวนี้ โอเคครับ หาตัวต่อไป yes เจอตัวแรกแล้ว โอเค อุ้ยนี่ไงประกันใกล้ๆโอ้ย โดนตัวที่สอง โอ้โห ตกใจหมดเลย นี่ครับตัวที่สอง โอ้โหกัดใกล้ๆสุดปลายคันพอดีครับ นี่ ติดเหงือกด้วย ตัวที่สองครับ yes สวยอีกแล้วครับตัวที่สอง นี่ไซส์สวยเลย นี่ครับตัวแรก โหผ่านไปไม่ถึงนาทีเลยครับตัวที่สองมาอีกแล้ว ยอด yes สุดยอดมาก โอเค มันครับมันเดือดมากวันนี้ หาตัวต่อไปครับ โอ้นี่ไงโดนใหญ่ครับตัวนี้โอ้หลุด โอ้ย อ๋อ โหใหญ่ด้วย โอ้เบรกแน่นไปหน่อย เสียดาย โห ตึงเลยเมื่อกี้ โหเอาใหม่ครับ ใหญ่ด้วย เรียบร้อยอยู่ไหม อยู่ครับอยู่ตัวนี้อยู่ ใหญ่ด้วยตัวนี้ นี่มาจนได้ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เล็กครับเล็กอีอย่างเล็กเล็กใหญ่ก็แต้มเล็กใหญ่ก็แต้ม มาแล้วตัวที่สาม yes yes นี่ตัวที่สามมาแล้วครับ เล็กใหญ่นับแต้ม กินไกลๆครับด้วยแรงกระแสน้ำนึกว่าใหญ่ โอเคครับ นี่ไง สวยงามจริงๆ yes โอเคหาอีกครับหาอีกหาตัวต่อไป นี่ดู โดนครับ นี่ตัวเล็ก เล็กใหญ่นับแต้ม เล็กใหญ่นับแต้มมาแล้วตัวที่สี่ นี่ครับ ยังเจอตัวอยู่เรื่อยๆครับ นี่ฮะ ตัวที่สี่มาแล้วเล็กใหญ่นับแต้ม โอเคหาตัวต่อไปครับ ยืนตีตรงเดียวเลยฮะยืนตีที่เดียวเลย ไม่ได้ไปที่อื่นเลย ที่เดียวเน้นๆครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มากัดปลายคันพอดี อุ้ยตัวที่ห้า โอ้ เหยียดสุดปลายคันพอดีกัดเฉยเลยครับ ตกใจนี่ครับตัวที่ห้ามาแล้วไซส์สวยด้วยตัวนี้ ตกใจตัก กัดปลายคันพอดีโห เนี่ยไซส์สวยด้วยตัวนี้ตัวที่ห้ามาแล้วเยโซ นี่ฮะหมายเดียวครับยืนตีที่เดียวเลย สวยงามจริง ใช้ครีมกันเสียวเสียวเบ็ดเสียวเบ็ดเบ็ดคมมาก เบ็ดคมเบ็ดคม โอเค ตัวที่ห้าครับกระสูบตัวที่ห้า yes โอ เคหาตัวต่อไปครับ โอเคครับ นี่น่าจะไม้สุดท้ายแล้วครับ ห่างนานละเงียบนานแล้วครับน่าจะไม่มีตัวขึ้นมาแล้ว พอหอมปากหอมคอครับวันนี้ ฟุกมาเจอครับมาเจอตอนเย็นแล้วครับ ก็เลยมีเวลาตกน้อยเดียว ขี่รถผ่านดันมาเจอ ก็ น่าจะพอแล้วครับ น่าจะไม่มีตัวขึ้นมากัดละ ตีเก็บสายก่อนครับ ตีเรียงสายใหม่กัน โอเค ไป โอ้โห มาดูปลารวมครับวันนี้ นี่ครับปลารวมวันนี้ มาดูกัน โอเคครับ นี่ก็ปลารวมครับปลารวมของเราวันนี้ ก่อนหน้านี้ก็ตกได้ปลาช่อนมาตัวนึงครับ นี่ฮะตกได้ปลาช่อนมาตัวหนึ่งตัวเล็กนะครับแล้วก็มาตกกระสูบอยู่ตรงนี้ได้มา5ตัว นะฮะนี่ฮะได้กระสูบมา5ตัว โอเคครับหมายเดียวนะครับกับ ใช้เวลาตกกระสูบอยู่ประมาณราวๆ ครึ่งชั่วโมงนะครับประมาณครึ่งชั่วโมง นี่ครับได้มา5ตัวหมายเดียว วันนี้สุดยอดจริงๆครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ คงต้องจบคลิปนะครับผมเพราะว่าเป็น EP ที่สนุกมากนะฮะแล้วก็สุดๆนะครับเดือดจริงวันนี้นะครับก็ตกกระสูบนะครับด้วย กระสูบน้ำไหลนะครับก็ขับรถผ่านมาเจอ ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์ที่ดีมากนะครับสำหรับวันนี้ก็โอเคครับก็ คงต้องลากันไปนะครับผม นะฮะบรรยากาศสุดยอดมากนะครับวันนี้เจอ น้ำไหลแบบนี้นะครับ สุดยอดจริงๆนะครับผม โอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับกดรับSubscribe ช่องไว้ด้วยนะครับผม ก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับที่อัปเดตลงไป นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมน้านัทก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ